หลายๆคนคงมีความฝันกัน บางคนฝันอยากเป็นตำรวจ ทหาร ครู หมอ หรืออื่นๆ แต่บางความฝันต้องทิ้งมันไว้กลางทาง เพื่ออนาคตที่ดีกว่า นี่เราเองค่ะ ชื่อปิงปิง เกิดในครอบครัวที่ฐานะกลางๆ มีอยู่มีกินไม่ขาดมือ ก็เป็นเด็กปกติทั่วไปเหมือนเด็กคนอื่น แต่พิเศษคือเป็นลูกคนเดียว เป็นเด็กที่ชอบฟังเพลง ชอบเต้น ชอบร้อง มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าที่บ้านเปิดให้ฟังเป็นประจำ โดยมีคุณย่าที่ชอบฟังเพลงพวกลูกทุ่ง พวกเพลงเก่าๆ อย่างเช่น เพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงต่ายอรทัยเอย มันเลยทำให้เราได้ซึมซับจากสิ่งสิ่งนั้นมาตั้งแต่เด็กๆ พอโตขึ้นเราก็ได้รู้ใจตัวเองว่าเราชอบอะไร แน่นอนล่ะค่ะ เราชอบเรื่องร้องเพลง เต้น การแสดง เราเลยลองทำตั้งแต่ตอนเล็กๆ พอโตขึ้นมาหน่อย ช่วงใกล้ขึ้นมอต้น ก็ได้เริ่มขอที่บ้านเรียนเต้น เรียนร้องเพลง พอเรียนเต้นเรียนร้องเพลงไปสักพัก ก็เลยขอที่บ้านออดิชั่นค่ายเกาหลี เพราะว่าอยากลองหาประสบการณ์ว่าตัวเองชอบเรื่องนี้จริงๆไหม แต่พอลองออดิชั่นไปเรื่อยๆหลายๆปี มันทำให้เรารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะเป็น เราคงต้องทิ้งมันไว้กลางทาง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างควรให้มันอยู่ในความฝันเราก็พอ แต่เราก็ยังไม่เลิกทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ พอขึ้นม.ปลายมา เราก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการบันเทิงอะไรพวกนี้แหละค่ะ เต้นเอย การแสดงเอย แล้วก็ทำไปเรื่อย พอเข้ามหาลัย เราก็ได้ศึกษาด้านนิเทศค่ะ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่เป็นปมในใจ แต่มันคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดของเราค่ะ